ของที่ระลึกสไปเดอร์แมน ย้ำว่า มากันเถอะ มันจะไม่มีแล้ว ไปเดินกันต่อโซน New York โซนนี้จริงๆเนี่ยคือนอกจากตัวสไปเดอร์แมนแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นจุดถ่ายรูปแล้ว และจริงๆคือร้านอาหารค่อนข้างเยอะนะ ถือว่ามากินข้าวได้เลย บ๊ายบายสไปเดอร์แมน เจอกันสไปดี้ bye นี่ ร้านอาหาร ร้านอาหาร ด้านขวามือนี่ร้านอาหาร ร้านนี้ออกแนวสเต็กถ้าจำไม่ผิดนะ เมนูเป็นแนวสเต็ก ดูซิมีเขียนไว้ไหม อ๋อ นี่เป็น rib ว่ะ เป็น pork rib เป็น pork rib เฮ้ย แต่มันเคยมีสเต็กจริง ๆ นะจำได้ อาจจะเปลี่ยนเมนูแล้ว ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา เนี่ยถ้าเห็นก็จะรู้เลยว่ามันคือจุดถ่ายรูป เห็นไหมมันจะเป็นจุดถ่ายรูป จุดถ่ายรูปเยอะมาก มุมไหนก็คือสวยงามถ่ายรูปได้ ซิกแซกไปทีละซอย อ๋อ นี่มันคือร้านเดียวกันแฮะ อ๋ออ๋อเห็นไหม เขามาถ่ายรูปถ่าย TikTok กัน หามุมเล็กๆ ถ่ายรูป กับตึกปลอม เพราะพวกนี้นี่คือเข้าไม่ได้เลยนะ เข้าไม่ได้สักอันเลย ไม่ได้ทำมาไว้ให้เข้า ทำมาให้ถ่ายรูปล้วนๆ เห็นไหม ลองมาหามุมถ่ายรูปกันได้ จุดนี้โซน New York โซนถ่ายรูปของจริง ทุกซอกทุกมุมสามารถถ่ายรูปได้ครับ โซน New York ให้บรรยากาศอีก feel นึง ที่มันไม่ญี่ปุ่นเลย มีแท็กซี่ด้วยเห็นไหมเรียกได้ว่าทุกคนในตรงนี้คือมาถ่ายรูปออกมาเจอไอเวทีเมื่อกี้ อ่ะ วนซ้ายไป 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 แต่ช่วงเวลานี้คนคงยังไม่อยากถ่ายรูปคนคงหลบร้อนซะมากกว่า ยังนั่งหมอบกันทุกคนเลย ฝั่งนี้มันก็จะมี เรียกว่าอะไรวะ เวิ้งน้ำ แอ่งน้ำ หรือทะเล น่าจะเรียกว่าอ่าวได้ตรงนี้ เขาใช้ชื่อว่า cool zone นะ ทำไมไม่กางร่มวะเนี่ย บ้าบอ ไม่กางร่มแล้วกูจะอยู่กันยังไง โอ้ยนี่มีพัดลมไอน้ำ อันใหญ่ยักษ์อ้าว นี่พัดลมไอน้ำอันใหญ่ยักษ์ cool zone มีอยู่สองอันตรงนี้ เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจ แต่ที่กูงงคือมึงจะมีร่มแล้วมึงจะไม่กางเนี่ยนะ ไอ้บ้าเอ้ย มันก็ร้อนอยู่วะ นี่ ดูเขาต้องกางร่มกันเอง มันใช้ได้ไหมเนี่ยฮะ USJ แทนที่จะเป็นแบบว่าจุดพักผ่อนหย่อนใจ กางร่มให้หน่อย แม่งไม่กาง แต่มันก็คือแบบจุด กลาง park เลยนะ สามารถมานั่งพักผ่อนได้ โหแต่แม่งไม่กางร่มนี่แม่งใจร้ายมาก เนี่ยเป็นอ่าว เล็กๆชิวๆตรงนี้ ร้อนว่ะวันนี้ ได้พักตรงนี้นิดนึงก็ดีนะ ที่ข้องใจจริงเนี่ยทำไมมันไม่กางร่มวะมันจะหุบร่มทำไมวะ งง งงจุง ไม่กางร่มวะ จากที่มัน จะไม่ร้อนแม่งก็กลายเป็นร้อนดิ ทำไมมึงไม่กางร่มกูไม่เข้าใจ ไปเดินเล่นต่อกับโซน New York ไปทางนี้ แวะให้ดู cool zone เล็กน้อย จุดถ่ายรูปเยอะจริงตรงนี้ แล้วตรงนี้มันจะมีอาหารของกินเล่นขายอยู่นะ สำหรับคนที่แบบขี้เกียจต่อคิวร้านอาหารตรงนี้ก็มักจะ คนน้อยกว่า อย่างร้านนี้ขายอะไร อ๋อร้านนี้เป็นโบริโต้ฮะ smoke barbecue pork burrito 800 เยน เฮ้ยคนกินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อาจจะอร่อย ฝั่งขวาเป็นฮอทดอก นี่ฮอทดอก เท่าไหร่เอ่ยฮอทดอก เอ้า ไม่เขียนราคาไว้อีเวน ฮอทดอก with chili cheese sauce ทำไมไม่เขียนราคา อ๋อราคาอยู่นี่900 เยนนี่ตรงนี้ฮอทดอกเด้อ ฝั่งซ้าย Blue Hawaii อันนี้ขายน้ำละอันนี้เครื่องดื่ม ดีละ ร้อนชิบหายช่วงนี้ Blue Hawaii mango whip topping ดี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  โหคนซื้อน้ำเยอะสุดเลยวะ คนซื้ออาหารไม่ค่อยเยอะมาก มันร้อนอะเนอะ ฝั่งขวาอันนี้ Snoopy soft frozen strawberry อ๋ออันนี้ก็ขายน้ำว่ะ อันนี้ก็ขายน้ำเหมือนกัน ดูดิคนซื้อน้ำเยอะสุดเลย ซื้ออาหารไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โซน New York มีใครรู้ไหมว่ารูปปั้นคนนี้คือใครอ่ะ เขาไม่มีชื่อเขียนอ่ะอยากรู้อ่ะ เขาต้องเป็นคนสำคัญของอเมริกาแน่เลยเพราะเขาอยู่ตรงโซน New York แต่เขาไม่มีชื่อเขียนอ่ะ จบเลย คนคือใครครับ อาจจะเป็น อดีตประธานาธิบดีสักคน อ่ะ ตรงนี้ อ๋อ อันนี้เป็นร้านขายกาแฟของ Costa Coffee อยู่ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนี้คนไม่เยอะมากเว้ย เดี๋ยวกาแฟสักแก้วดีไหม แต่จริงๆเริ่มหิวแล้ว มา ซอยนี้ เฮ้ย เลยร้านไอติมว่ะ เดี๋ยว กลับไปตรงร้านไอติมแป๊บ ร้านที่น่าใช้บริการที่สุดตอนนี้ครับ ในช่วงฤดูร้อนซัมเมอร์ ร้อนตับแตกอย่างนี้ บัสกินโรบินครับ นี่ตรงนี้บัสกินโรบิน มันก็คือบัสกินโรบินปกติเลยนะ หน้าร้อนอย่างนี้มาซื้อเถอะ3 สกู๊ปไป ไอติมอาจจะละลายเร็วนิดนึงนะช่วงนี้ แม่งร้อนจริง ฝั่งขวานี้เป็นร้านพิซซ่า นี่ four cheese pizza อันนี้เคยกินแล้วอร่อยจริง ลุยส์พิซซ่าเซ็ตหรือว่ากินพิซซ่าดีวะ ตอนนี้บ่าย 2:45แล้ว กินพิซซ่าก็ดีเหมือนกันนะ กินพิซซ่ากับน้ำอัดลมหน่อยนะ เจอชื่อร้านแล้ว Louis NY Pizza Parlor นี่ชื่อร้าน ร้านนี้ขายพิซซ่า ดูดิ หน้า garlic shrimp อันนี้ก็น่ากิน เดี๋ยวเดินให้จบก่อน เดี๋ยวเดินให้จบก่อน เดินจบโซนนี้ก่อน กินไม่กินว่ากัน เห็นไหม ทุกตึกคือจุดถ่ายรูป และจุดหลบแดด โซน New York นี่คือมันมีแค่นี้จริงๆ คนมาถ่ายรูปแล้วมาหลบแดดกัน และมีห้องน้ำด้วยอะแต่เปิดเพลงดังว่ะ จะรอดไหมเนี่ย ลิขสิทธิ์ นี่ตรงนี้จะมีจุดถ่ายรูปกับสไปเดอร์แมนนะ แต่นี้น่าจะเคยเห็นกันแล้วแหละ เพราะใครๆมาก็ต้องมาถ่ายรูปกับสไปเดอร์แมนตรงนี้ จะมีสไปเดอร์แมนห้อยหัวอยู่ นี่จุดถ่ายรูปสไปเดอร์แมน ขอเดาว่าเดี๋ยวมันก็คงต้องหายไปเหมือนกัน เพราะว่ามันหมดสัญญาแล้ว หมดสัญญาหมดลิขสิทธิ์ เศร้าจัง โอเค เรากลับมาวนมาเจอสไปดี้แล้ว จบโซน New York ประมาณนี้แหละ โซนที่เต็มไปด้วยจุดถ่ายรูปอ๋อมีตรงนี้อีกนิดนึง Take a photo with Minion เป็นสตูดิโอถ่ายรูปกับมินเนี่ยน รอ 10 นาทีสำหรับคนที่รักมินเนี่ยนและต้องการถ่ายรูปแบบเป็นส่วนตัวส่วนตัวกับมินเนี่ยน ตรงนี้มาได้ หาอะไรกินดีกว่าวะหิวละ กินข้าวกินข้าวดีกว่าข้าวเที่ยง กินข้าว อิ่ม พิซซ่าชิ้นอย่างใหญ่เลยเฟรนช์ฟรายก็ให้เยอะ ถือว่าคุ้มนะ 1,450 เยนได้เป็นเซ็ต โค้กด้วย เติมพลัง โอเค โซนนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ เหมือนเดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้มีเพจ Facebook แล้ว ฝากไปกดไลค์ กด Follow ให้ด้วย มีคอนเทนต์ลงทุกวัน โอ้ยเหนื่อย ร้อน เดี๋ยวไป minions ต่อละ part หน้า part นี้ประมาณนี้ไว้เจอกัน bye bye